วัสดีครับพบกับผมพัญจ่าการเอกนิตินัยเจริญในผู้ด,ดีพูดเด่นเน้นสาระสำหรับท่านใดที่เพิ่งกดเข้ามารับชมก็อ,อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้มาพบกันในวิชาภาษาไทยผมได้รวบรวมข้อสอบที่คาดว่าจะออกในปีนี้มานะครับมาดูกันว่าข้อสอบภาษาไทยนั้นมีอะไรกันบ้าง ข้อแรกกันเลยภาคเหนือคู่กับเชียงรายภาคใต้คู่กับอะไรชอยนะครับกอไกลยาลาขอไขนนทบุรีคอควายขอนแก่นงองูรรยองข้อไหนครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูความสัมพันธ์ก่อนว่าคู่แรกที่เขาให้มานั้นคือภาคเหนือคู่กับเชียงราย เพราะฉะนั้นภาคใต้ต้องคู่กับอะไรครับความสัมพันธ์เขาบอกว่าเชียงรายเนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือเพราะฉะนั้นจังหวัดอะไรที่อยู่ในภาคใต้คําตอบก็คือกอไก่นะครับยะลาอยู่ในภาคใต้ข้อนี้ค่อนข้างง่ายนะครับฟุตบอลคู่กับโรนัลโด้มวยคู่กับ อะไรก็ไก่โอเว่นขอไข่ไทเกอร์วูดขอควายพีทแซมพารตงองูปลากเกียวสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบดูข่าวกีฬาข้อนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับก็ไก่โอเว่นนี่คือไมเคิลโอเว่นนักฟุตบอลขอไข่ไทเกอร์วูดเป็นนักกอล์ฟขอควายพีทแซมพารตนักเทนนิสงองูแมนี่ปลากเกียวปลากเกียวเป็นนักมวยนะครับ เพราะฉะนั้นฟุตบอลคู่กับโรนัลโดมวยก็ต้องคู่กับปาเกียวพอนี้เฉลยงองูนะครับสังเกตด้วยนะครับว่าฝั่งขวาคือฝั่งขวาฝั่งซ้ายคือฝั่งซ้ายนะความสัมพันธ์เขาจะไม่สลับข้างนะครับยกตัวอย่างข้อนี้ฟุตบอลจะอยู่ฝั่งซ้ายมวยก็จะอยู่ฝั่งซ้ายแล้วชื่อคนล่ะโรนัลโดอยู่ฝั่งขวาปาเกียวก็จะอยู่ฝั่งขวาอันนี้คือข้อสังเกตนะครับ รถยนต์คู่กับอะไรเมื่อคนคู่กับเท้ามองความสัมพันธ์ครับที่เขาให้มาเต็มก็คือคนกับเท้าคนสัมพันธ์อะไรกับเท้าแล้วมาดูรถยนต์สัมพันธ์กับอะไรนะครับคนเคลื่อนที่ได้ด้วยเท้านะครับแล้วรถยนต์ล่ะเคลื่อนที่ได้ด้วยอะไรก็ไก่ล้อขอไข่เกียร์ขอควายเบรกงองูงงง น้ำมันตอบข้อไหนครับฉเฉลยรถยนต์เคลื่อนที่ด้วยล้อนะครับกอไก่ก็เหมือนกับคนเคลื่อนที่ด้วยเท้าสังเกตนะครับรถยนต์อยู่ฝั่งซ้ายคนก็อยู่ฝั่งซ้ายเท้าอยู่ฝั่งขวาล้อก็อยู่ฝั่งขวาดูฝั่งให้ดีด้วยนะครับบางข้อจะหลอกแต่ข้อนี้ง่ายนะครับผม เช้าคู่กับสายแล้วอะไรคู่กับอะไรอ่ะข้อนี้ยากขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะครับกอไก่แกหนุ่มขอไข่หอมเหม็นขอควายเด็กแกง,งงูแกเกิดตอบอะไรครับต้องมาดูความสัมพันธ์เช้าคู่กับสายเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าเช้าเนี่ยมันมาก่อนแล้วถึงจะเป็นสาย นะครับเราต้องมาพิจารณาว่าช้อยอะไรที่มันมาก่อนแล้วก็ตามมามันคืออะไรยกตัวอย่างก็ไก่แก่แล้วเป็นหนุ่มอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะต้องหนุ่มแล้วค่อยแก่ข้อกอไก่ตัดทิ้งขอไข่หอมเหม็นอันนี้ตรงกันข้ามตัดทิ้งได้เลยขอควายเด็กแล้วค่อยแก่อ้าวอันนี้มีแววจะใช่นะครับต้องมาดูงองูแก่แล้วเกิดอันนี้ตัดทิ้งสรุป ข้อนี้คอควายนะครับเพราะเด็กแล้วค่อยแก่สัมพันธ์กับเช้าแล้วค่อยสายข้อนี้เฉลยคอควายเด็กแล้วแก่ครับน้ำคู่กับปลาต่อไปอะไรคู่กับอะไรนะครับให้มาดูตีโจทย์ก่อนน้ำแล้วก็ปลาเหมือนน้ำ เหมือนปลาอาศัยอยู่ในน้ําหรือว่าปลาเนี่ยหากินอยู่ในน้ํานะครับมีอยู่2ออย่างแล้วมาดูช้อยก็ไกย่ยากับคนขอไข่ดินกับพืชขอควายกรงคู่กับนกงองงูรถคู่กับถนนอะไรดีครับเมื่อเรามองดูโจทย์แล้วว่าปลาเนี่ยอยู่ในน้ําหรือว่าปลาเนี่ยหากินในน้ํา อะไรที่มันมีความสัมพันธ์กันก็ไกลยากับคนอันนี้ไม่สัมพันธ์นะครับเพราะว่ายาเอาไว้รักษาไม่ใช่ขอไข่ดินแล้วก็พืชดินอยู่ฝั่งซ้ายน้ำอยู่ฝั่งซ้ายพืชอยู่ฝั่งขวาปลาก็อยู่ฝั่งขวาดินเนี่ยให้อาหารพืชพืชอาศัยอยู่ในดินอันนี้เอ้พืชอาศัยดินในการหาอาหารนะครับอันนี้สัมพันธ์กันนะครับขอไข่มีโอกาสมาดูข้ออื่นข้อควาย โครงกระนกอันนี้ตัดไปเลยเพราะโครงมีไว้ขังรถกับถนนอันนี้ไม่สัมพันธ์นะครับข้อนี้เฉลยขอไข่นะครับดินคู่กับพืชอะไรคู่กับอะไรเมื่อนกคู่กับปีกก็ไก่งูคู่กับพิษขอไข่ปลาคู่กับครีบ พอควายขาคู่กับคนงองงูลอ้อคู่กับรถอะไรครับเมื่อเรามองโจทย์แล้วว่านกแล้วก็ปีกหาความสัมพันธ์นะครับนกอยู่ฝั่งซ้ายนกเคลื่อนที่ได้เพราะปีกบินได้เพราะปีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็มาหาความสัมพันธงง์งูงูไม่ได้เคลื่อนที่ได้เพราะพิษนะครับก็ไก่ตัดไปปลา เลื่อนที่ได้พ่อครีบโอเคข้อนี้สัมพันธ์นะครับมีโอกาสขอไข่นะครับขอควายขาคู่กับคนแต่นี่ไงครับข้อสังเกตขามาอยู่ฝั่งซ้ายคนอยู่ฝั่งขวาเพราะฉะนั้นมันจะสลับกับโจทย์ที่ให้มานะครับถ้าคนอยู่ฝั่งซ้ายขาอยู่ฝั่งขวาข้อนี้มีโอกาสนะครับแต่เพราะฉะนั้นขอควายตัดทิ้งไปงอง,งูล้อคู่กับรถ ก็สลับข้างเหมือนกันนะครับถ้าล้ออยู่ฝั่งขวาหรือลดลดมาอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็มีโอกาสเพราะฉะนั้นก็ไก่ข้อคขวายงอง,งูเนี่ยตัดทิ้งฉเฉลยขอไข่ปลาคู่กับครีบครับฟิล์มคู่กับกล้องถ่ายรูปแล้วอะไรคู่กับอะไรก็ไก่ทีวีคู่กับภาพขอไข่วิทยุคู่กับเสียง คอควายไฟฟ้าคู่กับสวิตงองงูมึกคู่กับปลากาตอบอะไรครับมาดูที่โจทย์นะครับมีฟิล์มเอาไว้ในกล้องถ่ายรูปนะครับถ้าฟิล์มหมดกล้องถ่ายรูปก็ใช้ไม่ได้นะครับทีวีคู่กับภาพข้อนี้ไม่สัมพันธ์นะครับตัดไปวิทยุคู่กับเสียงอันนี้ก็ไม่สัมพันธ์นะครับ ไฟฟ้ากับสวิตยิงแล้วใหญ่นะครับงองูมึกกับปากกานะครับสัมพันธ์กับโจทย์ไหมมีมึกทําให้ปากกาเขียนได้เมื่อมึกหมดปากากาก็ใช้ไม่ได้เฉกเช่นเดียวกับฟิล์มหมดกล้องถ่ายรูปก็ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบงองูมึกกับปากกาครับผมนักกีฬา คู่กับการฝึกซ้อมแล้วอะไรคู่กับอะไรขอไกรตำรวจคู่กับจับผู้ร้ายขอใครนักเรียนคู่กับความเกียดคร้านขอวายนักเรียนคู่กับความขยันงองงูหมอเถื่อนคู่กับยาอะไรครับมาดูโจทย์นะครับเขาบอกว่านักกีฬา กับการฝึกซ้อมความสัมพันธ์ของเขาก็คือนักกีฬาจะเก่งได้ด้วยการฝึกซ้อมก็ไกลล่ะสัมพันธ์ไหมตำรวจจะเก่งได้เพราะจับผู้ร้ายหรือไม่ก็ออยังไม่แน่ชัดนะครับขอใครนักเรียนจะเก่งได้เพราะเกียรติค้านหรือไม่อันนี้ตัดไปเลยขอควายนักเรียนจะเก่งได้เพราะความขยันอันนี้มีเปอร์เซ็นต์นะครับงองู หมอเถื่อนจะเก่งได้เพราะยาหรือไม่อันนี้ตัดไปเลยเพราะฉะนั้นเหลือคอควายนักเรียนจะเก่งได้เพราะความขยันสัมพันธ์กับนักกีฬาจะเก่งได้เพราะการฝึกซ้อมครนี้ตอบคอควายนักเรียนคู่กับความขยันนาฬิกาคู่กับอะไรและปฏิทินคู่กับอะไร ข้อนี้เรียกได้ว่ายากขึ้นมาอีกสเตปหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาให้มาคู่ละอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องหาความสัมพันธ์ว่าฝั่งซ้ายก็คือนาฬิกากับปฏิทินเนี่ยมันบอกอะไรหรือว่ามันเรียกอะไรอย่างนาฬิกาเนี่ยเขาบอกเวลาแล้วก็หน่วยนับของนาฬิกาเนี่ยก็คือวินาทีชั่วโมงานาทีส่วนปฏิทินเนี่ยเขาก็บอกเวลาเช่นเดียวกันแต่หน่วยนับของปฏิทินเขาบอกอะไรล่ะบอกวันเดือนปีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูช้อยได้กอไกลเวลาคู่กับสายข้อนี้ถ้าเป็นนาฬิกาคู่กับเวลาก็โอเคแต่ปฏิทินคู่กับสายอันนี้ไม่สัมพันธ์ตัดก็ไก่ทิ้งขอใครนาฬิกาคู่กับวันและปฏิทินคู่กับชั่วโมงอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่สลับกันนะครับขอไขตัดทิ้งขอควายวินาทีคู่กับปี ถ้าเราให้นาฬิกาคู่กับวินาทีอันนี้สัมพันธ์แต่ปฏิทินคู่กับปีอันนี้ก็สัมพันธ์แต่ว่ามาดูที่นาฬิกานาฬิกาคู่กับวินาทีวินาทีเป็นหน่วยนับที่น้อยที่สุดของนาฬิกาเพราะมันเริ่มจากวินาทีนาทีชั่วโมงและปฏิทินมันนับเป็นวันเดือนปีอันนี้เริ่มจากอันมากสุดเลยอันนี้ไม่ค่อยสัมพันธ์เท่าไหร่แต่ต้องมาดูช้อยข้ององูก่อนถ้างงู ไม่มีความสัมพันธ์เลยข้อนี้ก็อาจจะตอบได้แต่ถ้างองงูมีความสัมพันธ์ให้เลือกงองงูได้เลยนะครับงองงูนาทีคู่กับเดือนอันนี้นาฬิกาคู่กับนาทีส่วนปฏิทินคู่กับเดือนคู่นี้สัมพันธ์นะครับเพราะนาฬิกาเริ่มจากวินาทีแล้วเป็นนาทีส่วนปฏิทินเริ่มจากวันแล้วเป็นเดือนเพราะฉะนั้นนาฬิกา คู่กับนาทีปฏิทินคู่กับเดือนข้องงูสัมพันธ์ครับตอบงงูนาทีคู่กับเดือนดึงคู่กับดันแล้วอะไรคู่กับอะไรโจทย์เขาบอกว่าดึงกับดันเนี่ยมันตรงกันข้ามกันนะครับความสัมพันธ์ของเขาดึงกับดันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูช้อยว่าช้อยอันไหนที่มันตรงกันข้ามกันบ้างก็ไกล จูงกระลากจูงกระลากเนี่ยมันสัมพันธ์กันคือมันมันจูงกระลากไปในแนทางเดียวกันไม่ได้ตรงข้ามกอไก่กตัดไปขอไข่ใสกับผักผักใสเนี่ยไปในแนวทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นขอไข่ตัดทิ้งขอควายยึดคู่กับเหนียวยึดกับเหน,นียวเนี่ยมันอันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นขอควายก็ต้องตัดทิ้งงอง,งูกลืนแล้วก็คาย กืนกระขายเนี่ยตรงกันข้ามกันสัมพันธ์กระโจดเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับตอบงอง,งูกืนและก็ะขายนะครับหมูคู่กับรำแล้วอะไรคู่กับอะไรกอไก่วัวคู่กับเนื้อขอไข่ไก่คู่กับพลอยขอควายวานอนคู่กับแก้ว ง,งูแมวคู่ปลาย่างตอบอะไรครับข้อนี้ดูความสัมพันธ์ของโจทย์หมูคู่กับรำก็คือหมูเนี่ยกินรำฝั่งซ้ายกินฝั่งขวานั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็มาวิเคราะห์ช้อยวัวคู่กับเนื้อข้อนี้ไม่ใช่ตัดไปเพราะวัวต้องกินหญ้านะครับขอไค่ไก่คู่กับพลอยไก่กินพลอยไม่ได้ข้อนี้ก็ตัดไปนะครับข้อควาย วานอนคู่กับแก้วข้อนี้ก็ตัดไปเช่นกันเพราะวานอนน่าจะกินกล้วยนะครับงองูแมวคู่กับปลาย่างข้อนี้สัมพันธ์กันนะครับเฉกเช่นเ,เดียวกับหมูคู่กับรำหมูกินรำแมวกินปลาย่างเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบงองูแมวคู่กับปลาย่างครับเอเชียคู่กับลาวแล้วอะไรคู่กับ อะไรกอไก่ลิเบียคู่กับแอฟริกาขอไขยุโรปคู่กับเวียนนาขอควายอเมริกาเหนือคู่กับฮาวาน่างองูอเมริกาใต้คู่กับอาร์เจนตินาวิเคราะห์โจ์ h, นะครับเอเชียเป็นทวีปลาวเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปเอเชียให้สังเกตนะครับทวีปอยู่ฝั่งซ้ายนะ ทวีปอันไหนอยู่ฝั่งขวาให้ตัดไปได้เลยยกตัวอย่างเช่นกอไก่เนี่ยทวีปอยู่ฝั่งขวาเนี่ยตัดออกไปได้เลยเพราะทวีปต้องอยู่ฝั่งซ้ายข้อนี้ลาวอยู่ในทวีปเอเชียขอไขเวียนานาอยู่ในประเทศยุโรปถูกไหมครับขอไขตัดทิ้งนะครับขอควายอเมริกาเหนือคู่กับฮาวนานาฮาวนานา ก็ไม่ใช่อยู่ในอเมริกาเหนือนะครับข้อนี้ก็ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นงองูอเมริกาใต้คู่กับอาร์เจนตินาเนื่องจากประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ข้อนี้ตอบงองูครับอเมริกาใต้คู่กับอาร์เจนตินาต่อไปนะครับเป็นโจทย์ประเภทใช้คำและกลุ่มคำในการตอบคําถามลงในช่องว่างมาดูข้อแรกกัน ธรรมชาติที่ภูกระดึงสามารถจุดจุดจุดนักท่องเที่ยวให้ไปจุดจุดจุดปีละหลายแสนคนตอบอะไรครับคำตอบในช่องว่าง 1. เชิญชวนเที่ยว 2. ดึงดูดพักผ่อน 3. ชักจูงทัศนาจรสีชักชวนค้างแรมเติมอะไรครับในช่องว่าง เฉลยข้อ2ดึงดูดและก็พักผ่อนนะครับธรรมชาติที่ภูกระดึงสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปพักผ่อนปีละหลายแสนคนสังเกตนะครับดึงดูดเนี่ยหมายความว่าดึงความสนใจเข้ามาด้วยความสวยงามความแปลกหรือมีสเสน่ห์นะครับเพราะฉะนั้นคำว,ว่าดึงดูดเนี่ยสามารถใช้กับธรรมชาตินั่นก็คือภูกระดึงได้นะครับ ข้อนี้ตอบข้อ2ดึงดูดแล้วก็พักผ่อนนะครับการตายของเขาเป็นจุดจุดจุด,จดชาติ 1. เกียรติศักดิ์ 2. เกียรติภูมิ3ศักดิ์ศรีสปฐมภูมิตอบข้อไหนครับลองหยิบช้อยเอาไปใส่ในช่องว่างแล้วก็อ่านดูว่าอันไหนสัมพันธ์กันนะครับ อบข้อไหนเอ่ยเฉลยนะครับข้อ2เกียรติภูมิเนื่องจากการตายของเขาเป็นเกียรติภูมิชาติเกียรติภูมิหมายถึงเกียรติและศักดิ์ศรีที่สังคมยอมรับศักดิ์ศรีที่ควรภูมิใจนะครับนายกรัฐมนตรีจุดๆุดจุด,จดให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกจังหวัดเดินทางมาร่วมประชุมตอบอะไรครับ 1. อนุญาต 2. อ,อนุมัติ 3. ส,สงเคราะห์ 4. อนุโลมลองหยิบช้อยไปใส่ช่องว่างแล้วอ่านดูครับข้อไหนมีความสัมพันธ์ที่จะเป็นไปได้ข้อนี้เฉลยข้อ 2. อ,อนุมัตินะครับนายกรัฐมนตรี อนุมัติให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเดินทางมาร่วมประชุมเนื่องจากคำว่าอนุมัติเนี่ยก็คือให้อำนาจกระทำตามระเบียบที่กำหนดไว้ให้อำนาจกระทำตามที่เสนอมานั่นเองนะครับในกรณีเรือประมงไทยถูกจับรัฐบาลน่าจะทรงคำจุดจุดจุด อย่างเป็นทางการไปยังรัฐบาลของประเทศนั้น 1. ประท้วง 2. ทักท้วง 3. ท้วงติง 4. โต้แยง้งตอบข้อไหนครับลองจับคำไปใส่ในช่องว่างดูฉเฉลยข้อนี้ตอบ 1. ประท้วงนะครับในกรณีเรือประมงไทยถูกจับรัฐบาลน่าจะส่งคำประท้วงอย่างเป็นทางการเนื่องจากประท้วงหมายความว่า การกระทําที่แสดงออกว่าไม่เห็นด้วยหรือไม่พอใจนั่นเองส่วนทักท้วงคือการกล่าวหรือแสดงออกว่าไม่เห็นด้วยท้วงติงก็คือค้านไว้ตัวแย้งคือแสดงความเห็นแย้งนะครับข้อนี้ฉเฉลยข้อหนึ่งประท้วงนะครับรัฐบาลต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอเพื่อจุดจุดจุด การก่อกวนของผู้ที่ไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมือง 1. กรกีดกัน 2. ป้องกัน 3. กรกีดขวาง4ขัดขวางตอบข้อไหนครับเฉลยข้อนี้ตอบข้อ2ป้องกันเนื่องจากรัฐบาลต้องเตรียมความพร้อมไว้เสมอเพื่อป้องกันการก่อกวนของผู้ที่ไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองกีดกันคือ กันไม่ให้ทําได้สะดวกกีดขวางคือขวางกันไว้ขวางเกะกะขัดขวางคือทําให้ไม่สะดวกเพราะฉะนั้นป้องกันจึงเหมาะสมที่สุดนะครับฉเฉลยข้อ2ป้องกันเขาพูดจาจุดจุดจุดจนจับใจความไม่ได้เอาเสียเลย 1. วกวน 2. งโง่เง้า,งา3 โยกเย่ีเวียนวนตอบอะไรครับลองจับช้อยไปใส่ช่องว่างดูเอ,อ้ยข้อนี้ตอบวกวนนะครับเขาพูดจาวกวนจนจับใจความไม่ได้เอาเสียเลยวกวนเนี่ยหมายความว่าวกไปวนมาย้อนไปย้อนมากลับไปกลับมาใช้กับการพูดนะครับคือพูดจาวกวนให้ วนไปวนมานะครับผมวิชาโบราณคาดีในประเทศไทยเริ่มในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพราะเหตุว่าได้ทรงเริ่มเก็บรวบรวมโบราณวัตถุที่สำคัญไว้ก่อนและทรงสร้างอาคารสำหรับจัดตั้งวัตถุเหล่านั้นภายในพระบรมมหาราชวังนับเป็นครั้งแรกที่ใช้คำว่าจุดจุดจุดปรากฏ ในภาษาไทย 1. หอรัศดากร 2. พิพิธภัณฑ์ 3. หอพระสมุทร 4. โบราณคดีตอบข้อไหนครับเฉลยข้อ 2. พิพิธภัณฑ์นะครับเพราะว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยหมายถึงสถานที่เก็บรวบรวมและจัดแสดงสิ่งต่างๆที่มีความสำคัญด้านประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมหรือความรู้อื่นๆ เพื่อใช้ประโยชน์ต่อการศึกษานะครับมีจุดจุดจุดโปรดเก้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศเฉลิมพระนามสมเด็จพระราชชนนีสีสังวารตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระศรีนาคารินทราบรมราชชนนี 1. พระราชดำริ 2. พระราชดำรัส 3พระราชะสวัี4พระบรมราชองค์การตอบข้อไหนครับฉเฉลยตอบข้อ4พระบรมราชองค์การนะครับเนื่องจากพระบรมราชองค์การเนี่ยเป็นคำสั่งของพระมหากษัตริย์พระราชดําริเนี่ยก็คือคิดพระราชะดำรัสก็คือพูดพระราชะสวัสดีคือคำสั่งของพระราชินีนั่นเอง เขาขอจุดจุดจุดไปอีกครึ่งชั่วโมงจึงจะมาจุดจุดจุดเวน 1. ผัดผัด2ผัดแล้วก็พลัด3พลัดแล้วก็ผัด 4. พลัดพลัดถ้าดูดูให้ดีนะครับมีลอลิงตอบข้อไหนครับ2คำเนี่ยเอาว่าผัดกับพลัดแต่ความหมายเนี่ยต่างกันนะครับ เฉลยข้อนี้ตอบข้อ2ผัดแล้วก็พลัดนะครับข้อ2เนี่ยผัดที่ไม่มีลอลิงเนี่ยก็คือเลื่อนหรือว่าย้ายหรือว่าผัดพ่อนส่วนพลัดที่มีลอลิงเนี่ยแปลว่าเปลี่ยนหรือว่าผัดเปลี่ยนเปลี่ยนเวนประมาณนี้นะครับผมแม้นเขาจะมีความสุขอย่างจุดจุดจุด เขาก็ยังไม่มีจุดจุดจุดหสาหัสความพอใจ 2. ล้นเหลือความพอใจ 3. สาหัสความสบายใจ 4. ล้นเหลือความสบายใจตอบอะไรครับความสุขเนี่ยไม่น่าจะใช้กับสาหัสเนาะข้อนี้ตอบฉเฉลยข้อ2นะครับล้นเหลือกับความพอใจเขา แม้เขาจะมีความสุขอย่างล้นเหลือเขายังไม่มีความพอใจนะครับเนื่องจากล้นเหลือเนี่ยหมายถึงมากเกินมากมายส่วนความพอใจเนี่ยคือความรู้สึกนึกคิดนะครับถ้าใช้คําว่าความสุขอย่างสาหัสนี่ก็ไม่เหมาะสมนะครับข้อนี้ตอบข้อ2ล้นเหลือแล้วก็ความพอใจ ตำรวจมีหน้าที่คอยจ,จุดจุดจุดเหตุการณ์เพื่อป้องกันมิให้จุดจุดจุด,จดก่ออาชญากรรม 1. สอดใส่ผู้ร้ายสอดสอดใสฆาตกร 3. สอดแทรกโจร 4. สอดซองอาชญากรต่อข้อไหนครับลองจับช้อยไปใส่ในช่องว่างดูข้อนี้ค่อนข้างง่าย ฉเฉลยข้อ4นะครับตำรวจมีหน้าที่คอยสอดสองเหตุการณ์เพื่อป้องกันไม่ให้อาชชากรก่ออาชญากรรมตอบข้อ4สอดสองและก็อาชญากรครับเด็กคนนี้เป็นคนจุดจุดจุดทำงานอย่างนี้ไม่ทันไรก็ทิ้งไปทำงานอย่างอื่นอีกไม่ช้าก็คงเปลี่ยนงานใหม่อีก 1. จับจด2หยิบยง3โลเล4เกียรคร้านลองจับช้อยไปใส่ดูครับข้อนี้ก็ค่อนข้างง่ายฉเฉลยตอบ1จับจดนะครับเนื่องจากจับจดเนี่ยหมายความว่าลักษณะที่ทำไม่จริงจังนะครับส่วนหยิบยงก็คือกรีดกายไม่ทรามดทธรรมนส่วนโลเลคือมีนิสัยไม่แน่นอน เกียจค้านก็คือขี้เกียรนะครับฉเฉลยข้อนี้ตอบข้อ1จับจดเพื่อประโยชน์ของท่านเองจุดจุดจุดทางนี้สักครู่ 1. โปรดฟัง 2. โปรดรับฟัง3กรุณาฟัง 4. กรุณารับฟังตอบข้อไหนครับ ฉเฉลยข้อนี้ตอบข้อ1โปรดฟังนะครับเนื่องจากโปรดฟังเนี่ยถ้าเราใช้โปรดฟังประโยชน์จะเกิดแก่ผู้ฟังส่วนถ้าเราใช้คําว่าการุณาฟังประโยชน์จะเกิดแก่ตัวเราก็คือผู้พูดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้เพื่อประโยชน์ของท่านเองโปรดฟังทางนี้สักครู่เพราะว่าประโยชน์จะเกิดแก่ผู้ฟังข้อนี้ตอบข้อ1โปรดฟัง สำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรให้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอพักไว้เท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ